น้องแก๊ปมาส่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่น้องแก๊ปน้องไลแมน รูปหล่อด้วย วัยรุ่นวัยรุ่น สั่งลูกชิ้นไป8ไม้นะครับ จากร้าน อะไรนะ สมชายลูกชิ้นสุพรรณอะไรประมาณนี้ครับ มีโน้ตมาให้ด้วยนะครับจากที่ร้าน เดี๋ยวซูมหน่อยครับตาไม่ค่อยดีละ ลูกชิ้นอร่อย คำแรกติดใจคำต่อไป ก็ติดใจขอบคุณที่อุดหนุนจาก ธนรัตน์อันนี้น่าจะเป็นชื่อเจ้าของร้านครับ เขาบอกลูกชิ้น อร่อยรสน้ำจิ้มรสเด็ดนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวไปหยิบจาน นี่นะครับน้ำจิ้ม แน่นๆครับเต็มถ้วย แพ็กเกจดีนะครับ ดูนี่ดู มีบั้งแบบบั้งเบิ้ลด้วยครับบั้งเบิ้ล ลายคู่นะครับ สั่งไส้กรอกแดงลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นเนื้อมานะครับ อย่างละ2ลูกชิ้นเอ็น4น้ำจิ้มมีผักให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราแกะผักกันครับถุงมันเริ่มเลย ก็มีแตงกวา มีผักอะไรนะกะหล่ำปี แตงกวา แล้วก็มี อะไรนะผักชีฝรั่งด้วยนะครับ ผักชีใบเลื่อย แต่ของเรามีที่บ้านนะ ที่บ้านเราไปเก็บไอ้นี่มาข้างบ้าน มาตูมแขก เข้ากันสุดๆ เดี๋ยวลองว่าเปล่ากันนะครับแบบว่าไม่จิ้มน้ำจิ้ม รสชาติดีนะครับ เค็มๆนิดนึง ไม่จืดติดเค็มนิดนึงจิ้มน้ำจิ้มไป น้ำจิ้มน่าจะเปรี้ยวหวานนะ ดูจาก น้ำจิ้มแล้วน่าจะเป็นน้ำมะขามนะ เปรี้ยวหวานแน่นอน อร่อยจริงครับ โอเคครับจบการรีวิวแค่นี้นะครับ